ອັນນີ້ຊິຖາມລຸງເນາະນີ້ເນາະ ຫຼັງຈາກລຸງກິນອາຫານເສີມໃນສີ່ຕົວນີ້ແລ້ວ ລຸງຮູ້ສຶກເປັນແນວໃດລະ?
แต่ก่อนบ่ทันได้กินมันก็เจ็บเนาะ
ລຸງ ຮູ້ສຶກ ເປັນຈັ່ງໃດ?
เออว่าจังแจ้งว่าบ่แห้ง
มันเจ็บมันมึน
ແຕ່ກ່ອນບໍ່ທັນກິນບໍ່? ແຕ່ວ່າຫຼັງຈາກ
บัดนี้หลังจากที่ว่ากินแล้วนี่
ກິນແລ້ວມັນເປັນອາການແບບໃດລະ?
อาการ
ເວົ້າຕາມຄວາມເປັນຈິງເລີຍໄດ໋ລຸງ.
เจ็บ เจ็บแฮงกว่าเก่า
ລຸງ
เจ็บแฮงกว่าเก่าแต่หากว่าฝาตีนของลุงนี่ตั้งได้ แต่ก่อนมันตั้งฝาตีนบ่ได้ เฮาค้ำฝาตีนมันอยาก
มันเมิน
มันมึนมันมึน มันบ่จับบ่อยู่เดี๋ยวนี้มันจับอยู่
ຫຼັງຈາກກິນໄດ້ 5 ວັນບໍ່?
ได้หาวันมาแล้ว
ແຕ່ລຸງເປັນມາໄດ້ຈັກ ປີລະ?
เป็นมามันเป็นมาได้6 ปีแล้ว
ເປັນໄດ້ 6 ປີ
6 ปีถ้าได้กินยาได้มาได้กินอาหารเสริมนี่แม่น กำลังกินหาวันมานี้
ກິນ 5 ວັນມັນ ກໍ
ถือว่าอาการก็มีการเปลี่ยนแปลงคือมันเจ็บขึ้นนี่แหละเจ็บแฮงกว่าเก่า
ບອກ ໃຫ້ເຂົາຮູ້ແດ່ວ່າລຸງຊື່ຈັ່ງໃດ ບ້ານໃດ ເມືອງ ໃດ ແຂວງໃດ?
เออ เออลูกนี่ชื่อลุงฤทธิ์เนาะบ้านปากเซบ้านของปากเซอยู่เมืองโขงแขวงจำปาสักเนาะ แต่ว่าได้กินอาหารเสริมจากพวกนี้นี่ถือว่าอาการนี่ก็ ถือว่า เจ็บแฮงกว่าเก่า
ເຈັບແຮງກວ່າ ເກົ່າ
เจ็บแฮงกว่าเก่าแต่ว่า
ແຕ່ວ່າມັນເກີດການປ່ຽນແປງບໍ່?
มีการเปลี่ยนแปลงจากตัวเก่า
ປ່ຽນແປງ ຈາກເຈັບ ແຕ່ວ່າມັນ ຮູ້ສຶກວ່າຕີນຕັ້ງໄດ້ແມ່ນບໍ່?
เออมัน แต่ฝาตีนของข้าพเจ้าถือว่า มันตั้งขึ้นได้
ລຸງລອງຍົກມືຂ້າງນີ້ ແຕ່ກ່ອນລຸງຈັບໄດ້ບໍ່?
แต่ก่อนข้าพเจ้ายกบ่ได้
ຍົກບໍ່ໄດ້ ດຽວນີ້ຍົກໄດ້ ບໍ່?
ยกได้ตีงบ่ได้เดี๋ยวนี้ยกได้
ລຸງຍົກຂຶ້ນສູງດູຜົວໄດ້ບໍ່?
จักแล้วบ่ที่
ເອົ າ ລອງດູລຸງ ຍົກຂຶ້ນ ສູງ ສູງໄດ້ບໍ່?
ก็ได้ส่ำนี้
ແຕ່ກ່ອນລຸງເຮັດໄດ້ບໍ່ສ່ຳນັ້ນ?
บ่ได้
ຈັບໄດ້ດູໂດນບໍ່?
แต่มันหลุดปุ๊
ນີ້ຈັບ ໄດ້ໂດນເຕີບແມ່ນບໍ່?
ถ้าไปในรถตัว
ແຕ່ມັນເກີດອາການເຈັບ
เจ็บมันปวดเจ็บถึงพวกเขาน้ำของแขน
ເຈັບຂຶ້ນ ກວ່າເກົ່າແມ່ນ ບໍ່? ແຕ່ລຸງວ່າຮູ້ສຶກວ່າດີຂຶ້ນກວ່າເກົ່າໄດ້ບໍ່?
ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงหลายเติบ
ປະທັບ
เปลี่ยนแปลงจากตัวเก่าน่ะหลายเติบ
ລຸງປະທັບໃຈບໍ່ກັບສິນຄ້າຕົວນີ້ນະ ທີ່ກິນລົງ ໄປນັ້ນ?
ได้กินสินค้าจากพวกนี้ล่ะถือว่าข้าพเจ้าก็ถือว่ามีความดีใจและประทับใจ ว่ามีความดีขึ้น ในร่างกายของข้าพเจ้า
ວ່າຂໍໃຫ້ລຸງຫາຍເດີຈາກສິນຄ້າຕົວນີ້
ท่านข้าพเจ้าก็อยากหายอยากเซาเนาะอยากลุกได้ไปเหาะสมัยสินค้าอันนี้ถือว่า
ຕອບໂຈດບໍ່?
ได้ตอบโจทย์ง่าย
ຕອບໂຈດ
ให้ข้าพเจ้าได้ดีขึ้นกว่าเก่า
ເກີດການ ປ່ຽນແປງໄວກວ່າເກົ່າບໍ່? ພາຍໃນ 5 ວັນຮູ້
กินอาหารมันมานี่ถือว่ามีความรู้สึกได้เปลี่ยนแปลงหลายเติบ
ແຕ່ລຸງກໍຊິກິນຕໍ່ແມ່ນບໍ່?
แล้วข้าพเจ้าก็สิกินต่อนี่
ລອ ງເບິ່ງວ່າ ອັນກິນເບິດຊຸດນີ້ນີ້ມັນຊິປ່ຽນແປງຈັ່ງໃດ ໄດ້ຈັ່ງຄ່ອຍມາສຳພາດໃໝ່ເນາະລຸງເນາະ.